Birthday ค่ะทุกคน วันนี้เรามีเป้าหมายนะคะ เมื่อวานไม่ได้บรรลุเป้าหมายคือยังไม่ได้ซื้อลอดช่องวัดเจดนะคะ วันนี้ก็เลยตั้งใจไปซื้อลอดช่องวัดเจดที่บางใหญ่ แล้วก็จะไปกินร้านเย็นตาโฟที่อร่อยที่สุด ดีที่สุด คุ้มที่สุดในบางใหญ่นะคะ
เหงาเหงาอ่ะ
นะคะ ตลาดบางใหญ่มาดูบรรยากาศกันนะคะ หลังจากเปิด โอ้โห โอ้โหไส้แตกไปแล้วค่ะ
ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็น
นี่นะคะ อร่อยชื่นใจ อร่อยจริงๆ ร้อยนะคะ 2 ถุง 2 กิโล กับกินให้อิ่มหนำ ช่องวัดเจดนะคะ ใครสนใจก็มาได้เลย ตลาดบางใหญ่ ร้านนี้ขายไม่แพง
กินอะไร
เสียใจนะคะ ผิดหวังก๋วยเตี๋ยวยังไม่เปิดขายนะจ๊ะอยู่ 2 วัน
หยุด 2 วัน
3-4 จ้า
เฮ้ยหลอดไฟ
อด หาที่กินต่อไปนะคะ
หลอดไฟ เป็นอย่างนี้แหละ
เรามาตามล่าหาไอติม เบอร์เกอร์คิงนะคะ ที่โฆษณาไว้นะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกัน ไอติมมีใช่ปะ
เออสั่งไอติมดิ
ถ้าเป็นเครื่องมีครับแต่ว่าถ้าเป็นถ้วยตอนนี้สินค้าหมด
โหขายดีมากเลยเนาะ
ขายดีมาก
สรุปแล้วกลางวันมื้อนี้
เราจะรู้ได้ไงเนี่ย
กิน junk food นะคะ เราไม่ได้กินเบอร์เกอร์คิงมาร่วม 20 ปีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเบอร์เกอร์ ของเบอร์เกอร์คิงกันนะคะ แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วย ที่เราอยากมากินที่นี่คือเราอยากจะมากินไอติมค่ะ แต่ว่าน้องบอกว่า เป็นถ้วยอะหมดค่ะหมดหมดหมด เรามาดูกันก่อนนะคะ ชุดนี้คือเฟรนช์ฟรายนะ จริงๆเฟรนช์ฟรายของเบอร์เกอร์คิงอะ เพราะว่าอร่อยตั้งแต่อดีตอะกินอะอร่อย มากนะคะ นี่อันนี้คือ Whopper
ไหนหมูไหนเนื้อ
ไม่รู้อ๋อ pork นี่คือหมู
เนื้อหมู
นี่คือเนื้อนะคะ แล้วก็มีโค้กนะคะ นี่คือทั้งชุดนะคะ เขาบอกว่าถ้าสั่งแยก2อันนี้รวมกัน 95 บาท พระเจ้า เราไม่เคยมากินนานมาก สนิทแกะแล้วนะคะ เนื้อ โอ้โห ไม่ให้ดูเลยกินเลยอะ ดูดิ โอ้ ชิ้นใหญ่มากเลย เขาบอกชั้นเดียวแต่ว่าชิ้นมันจะใหญ่
อร่อยมาก
นี่นะคะ เป็นไฟราย ของเบอร์เกอร์คิงอะ อดีตเนี่ย ถือว่าอร่อยที่สุดละ น่าอร่อยเนาะ ชิ้นใหญ่ ค่ะ กรอบ ไง นี่ค่ะ ชิ้นเบ้อเร่อเลยนะคะ 95 บาท โอ้โหยังเหลือ
แล้วมันติดครึ่งเลย
การกินเบอร์เกอร์มันต้องเปิดยังไง อ่ะ
นี่เหรอ
นี่นะคะให้ดูแบบ มันก็ไม่รู้ อ้าแล้วค่ะ ปากแก
ว่าจะกินหมดหรอ
อ๋อ มือค่ะ มือบังค่ะ อื้อฮือ ถือว่าคุ้มมากนะคะ ถ้าไม่ใช่ เพื่อนสนิทกันมากๆ กรุณาอย่ามากินนะคะ เพราะว่าการกินเบอร์เกอร์ จะไม่สวยเลยค่ะ ไม่สวยค่ะ นี่เป็นช่วงพีคนะคะ ช่วงพีคค่ะ ดูนะคะว่ามันต้องใหญ่ขนาดไหน <chuckles> อื้อฮือ อื้อฮือ
อืม เข้ามา ซื้อกันเยอะวะ
ไม่งามนะคะสำหรับกุลสตรี พักปากก่อน <chuckles> กินเฟรนช์ฟราย <chuckles> วันนี้ในร้านมีอยู่3โต๊ะนะคะ ก็ไม่เกิน ที่ เขากำหนดนะคะ นะคะ พยายามมาตั้งนาน ยังเหลืออีกตั้งครึ่งเนี่ย ยังไม่หมดเลย สังเกตดูนะคะวันนี้วันเสาร์ ทั้ง drive thru คนเยอะเลยนะคะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้ากินในร้านนะคะ เบอร์เกอร์คิงนี่ก็ ไม่เคยกินเบอร์เกอร์ของเบอร์เกอร์คิงเลยนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ปริมาณอะไรอย่างเงี้ย คุณภาพครับ มาตั้งแต่ปี 1954 นะคะ อุ้ย กี่ปีวะ 1954 อ่ะ นี่มัน 2024 อ่ะ สรุป
ไม่มี
ไม่มีนะคะ ไอติมช็อกโกแลตที่เป็นแบบเหมือนที่ขายในถ้วยไม่มี
ไม่มี
มีเป็นแค่เป็นไอติมวานิลาและราดช็อกโกแลต ก็ที่เป็นไอช็อกโกแลตซันเดย์นี่แหละ
เออ
อย่างงั้นเราไม่อยากจะกิน เพราะมันก็คือกินเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ไอที่อยากกินคือไอติมที่มันเป็นช็อกโกแลตเข้มๆ ไม่มี มานี่เพิ่งกินไอติมถ้วย 29 กลับบ้าน ไปไปมาๆเสีย 288 ไม่ได้กินไอติมด้วย เศร้าที่สุดเลย ไว้ครั้งหน้าเราจะมาตามล่าไอติมเบอร์เกอร์คิงให้ได้นะคะ ครั้งนี้ก็เลยกินเบอร์เกอร์ไปนะคะ ก็วันนี้ก็คงจะขอ จบ การกินวันนี้นะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ไม่ประสบความสำเร็จเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย